ไปครับไปอินโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใครมาเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เข้าขั้วหัวใจโอ้ไปอินไปอินอย่างแม่นน่ะ
ได้ไหมได้ไหม
โอ้อย่างแม่นเลยไปอิน เจน นี่ รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึง อ้าวมาแล้วไป ป๊าป๊าเอาตั๋วให้เขาหน่อย นี่ครับ เลือกเลย อันไหนก็ได้นั่งไหนก็ได้เลือกเลย จะนั่งนี่ไหม โอ้โหเอางี้เลยนะเอางี้เลยนะ โอเค กี่รอบพี่กี่รอบ กี่รอบ สิบนาที
โอ้โห เบิร์ดแบตด้วยสิ
<laughs> โอเคพร้อมยัง Let's go
Let's go.
พี่ตินนั่งรถไฟกับพี่อะไรแล้วครับ มาแล้วบ๊ายบาย ชอบเฉยเลย อ้าวรถไฟหยุดแล้วเดี๋ยวเรา stop ก่อน โอเค ไปพี่ติน ไปลงลงได้แล้วลูก ทางนี้ทางนี้ลงทางนี้ลูกลงทางนี้ ทางนี้ ลงทางนี้ครับ ทางไหน ทางไหน ออกมา ออกมาออกมาโอเค ไป ทุกคนนี่เรามาตักปลาดีกว่า ตักปลาดีไหม ยังไงครับ
ครับหกไม้ห้าสิบครับตักได้สองบ่อ
หกไม้ห้าสิบ
ตักได้สองบ่อนี้
อ๋อมีปลาตัวเล็กกับปลาตัวใหญ่
ตัวเล็กไม้ละห้าสิบบาทครับ
ตักไหม
แล้วก็นี่ปลาบอลลูนนอกครับอันนี้ไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบบาท
อ๋อนี่หกไม้
ได้ครับ
เอาแล้ว
อันนี้บอลลูน
เอาไหมเอาไหม มานี่หยิบ ใช่เอากลับบ้าน
ตักพร้อมกัน
ใจเย็นลูกใจเย็น บอกบอกเทคนิคก่อนเธอช้อนยังไงช้อนยังไง
ไม่บอกสอนเอาเอง ก็วิ่งก็เร็วๆมันจะได้
จับไปนะ
กระกระตุ้นกระตุ้นปลากระตุ้นปลาได้ไหมเทคนิคเทคนิคเทคนิค ว้าว อ๋อเทคนิคว้าว เทคนิคเทคนิคเธอเธอดูลูก
อย่ายกตรงๆยกเอียงหน่อยนึงปลาอยู่ข้างใน
โอเค
พี่ทูบพี่ทูบเล่นกับน้องเบสได้ไหม
เอายังสตาร์ท one two three
เอาใส่แก้วเลยตักแล้วใส่
ท่านท่าน เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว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 
นี่แหละ
ได้ไหม
เอาแก้วใส่นู้นเอาแก้วแก้วมา
ตักเลยตักเลยยกยกเร็วเร็ว
ใส่นี่ครับ
ไม่เอาแก้วไปรองไว้นี่
ใส่ตรงนี้นะครับ
ขวานี่โอเคมีอะไรได้ไหม
เร็วเร็วจ้วงเลยใส่
เอ้าว้า
ใส่ตรงนี้ใส่ ใส่ตรงนี้
ทูบอีกด้านหนึ่งต้องใช้ด้านหนึ่งหมุนอีกด้านหนึ่ง โอเค ฮึบ ฮึบได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไอ้ได้ไหม ได้ไหมไอ้เร็ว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 เออ พี่ทานได้หนึ่งตัวแล้ว
Put it closer. You
ใกล้ใกล้ใกล้
เอาเร็วๆไปแช่นานมันก็เปื่อย เอาไปที่ตรงเยอะๆอะ แช่นานมันก็เปื่อยที่ บอกให้เร็วๆ
เอาแล้วครับพี่ตินได้ไหม ได้ไหม
<laughs> ช้า
เอาแล้วพี่ทานแล้วพี่ทานแล้ว
เอาเร็วอีทานไปค่อยๆจ่อมงั้นเดี๋ยวก็
เอาเร็ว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 ว้า
ไม่เอาแก้วไปรองไว้ใกล้ๆ
มาบอกเขา โอเค เอาแล้วพี่ทำไงยังไง ว้า เอาสนุกสนาน
ให้ลงแถมให้ลงแถมให้
เอาแถม
ลงแถมให้
ก็แถม
โอเค
ใส่น้ำไปใส่น้ำหน่อย
ใส่น้ำใส่น้ำ
อ่า
ว้าว
แล้วไอ้ของอีธานไม่รวนแถมเนี่ย
นี่ นี่หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว สุดยอด อ้าวใส่ถุง
เอาเทรวมกันสิ
อ่ะอีธาน
ของอีธานเอาเทรวมนู้น ของอีธานให้เอาเทรวมกันไป
Do you want it?
ขอดูหน่อย เย่เย่เย่
นู้น นู้นเออนู้นนู้น
เย้ อุ้ยอุ้ย น้องณรินงงเลยณรินงง ณรินงงเออ แม่เน่ดูน้องณรินดิ โอ้กระต่ายตัวอ้วนมากเลยอ่ะ โอ้ยตัวนั้นขนยาวพี่ตินตัวนั้นขนยาว อ้าว ป้อนป้อนให้ครบทุกตัวนะป้อนให้ครบทุกตัว โอ้โดนลุมแล้วพี่ลายโดนลุมแล้ว
Three, two, one.
พี่ตินได้เหรอ ไม่ได้ครับเอาตัวที่มีอยากดัง มาเล่นมาเล่นมาเล่นครับ หมดแล้วเหรออ้าวให้หมดแล้ว อะไรครับเนี่ย
เออ
นี่มันอะไรครับเนี่ยพี่ติน
ดูมันยืดจะตกแล้ว
โอ้ยน้องกินหนูไม่ใช่ มันคืออะไรฮิปโปแคะ หนูฮิปโป
ตายเดียว
อ๋อเขาเรียกว่าหนูฮิปโปแคะ ว้าวกินใหญ่เลย อ่าเขากินใหญ่เลยพี่ติน เอาให้ให้นี่ก่อนให้ให้ให้แครอทก่อนเร็ว
เอาให้ตัวนู้น
Oh, wow.
เอา
แล้วนั่นน่ะ
เข้าได้ด้วยเหรอ เอาแล้วโดนแล้วพี่ทานโดนแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โดนแล้วโดนแล้วว้ายว้าย กันนะครับ แก้วเท่าไหร่ครับตะกร้าเท่าไหร่
สี่ สี่แก้วห้าสิบ สี่แก้วห้าสิบเอาสี่แก้วเอาไปตะกร้าหนึ่งตะกร้าได้เลย
อ๋อหมดนี้ห้าสิบ โอเคเราไปเลยหนึ่งตะกร้า
ไปเลยหนึ่งตะกร้าอะไรเลย
ครับไปยิบโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใครมาเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห เข้าขั้วหัวใจโอ้ไปอินไปอินอย่างแม่นน่ะ
ได้ไหมได้ไหม
โหอย่างแม่นเลยไปอิน มือเดียวด้วย โอ้โหซ้ำซ้ำโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้สุดยอด ไหนขอดูหนะฮะ โอ้สุดยอดเลย ว้าวพี่ทันยิงแล้วนะ เอาละครับเอาละครับ สอนเทคนิคนิดนึงสอนเทคนิคนิดนึง โอ้โห โอ้ โดนไหมโดนไหมเฮ้ยโดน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  โอ้ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว เอ้ย very good โอ้ ไหนไหนไหน
อันนี้ด้วยหัวใจ
โอ้ สุดยอด เย่ พี่ตินจะลองเหรอครับไม่ได้นะลูกยังเด็กไป เดี๋ยว
Bye bye.